สวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่องบอยเศรษฐีนาคราชรวมทั้งแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมมหาแดงเศรษฐีนาคราช และคุณอึ่งดำดีเศรษฐีนาคราช
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับ
ผมทิดอึ่งครับ
วันนี้ก็ ผมและคุณอึ่งนะฮะจะพาท่านผู้ชมเข้ามาชม ที่ดินแปลง5 ไร่ 3 งานกว่าที่อยู่ตำบลโคกลำพานอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ
ครับตอนนี้เสียงอาจจะดังหน่อยเนาะ
ครับเสียงดังหน่อยเพราะว่าเครื่องจักรกำลังทำงานอยู่
พอเครื่องจักรกำลังทำงาน
ก็เป็นแปลงที่ท่านผู้ชมเคยผ่านตา
ครับ
จากการนำเสนอผมมา2 ครั้งแล้วล่ะซึ่ง ครั้งแรกเป็นการรีวิวดูที่ดินรีวิวด้วย2 วันก็มีท่านผู้มีอุปการะคุณคือคุณหนึ่ง เข้ามาจับจองเลย จับจองเสร็จแล้วท่านก็ไว้ใจให้ทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชเนี่ย
ติดต่อกับ
ติดต่อ กับ
ผู้รับเหมา
ครับผู้รับเหมาที่มีเครื่องจักรมาอะไรมาเนี่ยมาทำเป็นโคกหนองนา
อ่า
โคกหนองนาโมเดลให้
ครับ
โดยให้ทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชเนี่ยเป็นผู้ออกแบบออกอะไรให้
อ่า
แต่ท่านผู้ชมก็ท่านเจ้าของที่คือคุณหนึ่งเนี่ย
ก็ออกแบบมาด้วย
ก็ออกแบบมาด้วยมาปรับปรุงกันเอาให้ถูกตรงใจที่สุดเลย
อ่า
ซึ่งก็เป็นความสบายใจของทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชอีกทางหนึ่งเพราะว่าถ้าให้ทีมงาน
ครับ
ออกแบบแล้วทำซะหมดเลยก็กลัวว่าจะไม่ถูกใจ ก็เลยต้องเสนอแบบไปให้
ครับ
ทางคุณหนึ่งเขาได้พิจารณาและปรับปรุงแก้ไขเอาที่ชอบที่สุดเลยนะครับ
หลายๆแบบหลายๆแบบรวมๆกัน ครับ
ก็วันนี้นะครับวันนี้ เครื่องจักรก็ได้มาลงพื้นที่แล้วนะครับ
อ่า เราก็มีแบบคร่าวๆเนาะคุณมหาเนาะ
ครับมีแบบคร่าวๆเป็น drawing
อ่า
เป็น drawing นะท่านผู้ชมนี่เราเขียนแบบอย่างนี้ละ เราไม่ได้ไปเข้าเครื่องเข้าอะไรเราใช้ drawing ธรรมดานี่เลยนะครับท่านผู้ชมเห็นตอนเนี้ย
อ่า
เครื่องจักรกำลังขุดคันล้อมท่านผู้ชมเห็นไหมฮะมองตามเลยท่านผู้ชมเนี่ยคันล้อม
ครับตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการอยู่เนาะ
คือคุณหนึ่งเนี่ยต้องการที่ดินแปลงเนี้ยให้มีคันล้อมเป็นร่องน้ำรอบเลยนะครับ
อ่า
แต่ว่า เพราะว่าด้านนี้เป็นลำรางสาธารณะอยู่นะฮะด้านริมที่เนี่ยนี่ด้านในที่เนี่ยก็ยกคันทำคันล้อมหมดเลยแล้วเป็นร่องน้ำนะครับ
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็ จะทำเป็นสวนมะพร้าวนะฮะ
อ๋อตุ๊กปลูกมะพร้าวด้วยมะพร้าวน้ำหอม
จะปลูกมะพร้าวแล้วก็ผลไม้นานาชนิดเลย
อ๋อ ครับ
นะครับมีสระน้ำเลยท่านผู้ชม
อ่าสระน้ำนี้ไว้ใช้
เอาไว้ใช้
แล้วก็จะมีสระเล็กไว้สองลูกไว้เลี้ยงปลา
ครับครับ สระนี้ไว้เลี้ยงปลาโครงการเขาเยอะก็ที่มันเยอะที่ตั้ง 5 ไร่กว่าสำหรับครอบครัวนึงนี่ทำแค่นี้นี่ก็เหนื่อยแล้วนะ
โครงการเขาดีเลยล่ะ อ่า อ่า ใช่
ครับตรงนี้จะด้านกลางที่นี่ท่านเจ้าของที่ให้ทำเป็นทางเข้าเลยนะทางเข้า
เข้าแล้วเพื่อจะเข้าไป
ครับจะเข้าไปภายในนี่แหละ
บ้าน อ่า
พอ เลยจากสวนไปก็จะไปถึงบ่อน้ำถึงบ้านที่ท่านจะปลูกประมาณเนี้ยบริเวณเนี้ยนะครับ
ครับครับแล้วก็จะเป็นโรงเก็บของ
ครับจะเป็นโรงเก็บของเป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำอะไรก็ เออ
เพราะนั้น วันนี้คิดว่าการขุด คันรอบเนี่ย ก็น่าจะเสร็จวันนี้แหละ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะดำเนินการในส่วนอื่นๆต่อไป ซึ่งคิดว่าไม่เกินสัปดาห์นี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในดออิ่งเนี่ยจะต้องเสร็จสมบูรณ์แล้ว
อ่า ครับ
นะครับท่านเจ้าของท่านก็จะเข้ามาอยู่ แต่คงจะต้องรอน้ำก่อนนะ
อ่า
ว่าต้องรอให้น้ำมาก่อนก็คิดว่าคงจะมาแล้วล่ะเพราะว่าลำรางข้างๆเนี่ย เพราะว่าที่ผมเรียนในคลิปอะตอนที่พาท่านผู้ชมชมที่ดินน่ะ ที่ดินแปลงเนี่ยมันมีร่องน้ำรอบเลย
ใช่ใช่
ก็คิดว่าจะสูบน้ำจากร่องด้านข้างมาก่อน
อ่า
นะครับถ้าเกิดท่านเจ้าของที่จะเข้ามาอยู่นะ ก็จะสูบน้ำเข้าบ่อเข้าร่องที่เราให้เครื่องจักรขุดไว้ในวันนี้แหละ
ครับ
เพราะไม่เกินสัปดาห์นี้ ต้องเสร็จและที่แปลงนี้ต้องเป็นโคกหนองนาโมเดลแต่ว่าเป็นโคกหนองนาและสวนนะครับไม่มีนานะเป็นโคกหนองและสวนไม่มีนานะครับ
ครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของแมคโครดีกว่าไป
ครับเดี๋ยวดูคร่าวๆผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะฮะว่าต่อไปในอนาคตที่ดินแปลงนี้มันจะสภาพมันจะเป็นยังไง
อ่า ครับ
ครับจะดูเดินทางไหนดีไปทางนี้ไป
อ่า
ท่านผู้ชมตามผมมาเดี๋ยวมาดูเครื่องจักรทำงานกัน เดี๋ยวมาดูฝีมือของ เครื่องจักร ว่าเขาขุดสวยนะครับท่านผู้ชมเป็นทีมงานของบอยเศรษฐีนาคราชซึ่ง
ติดต่อเข้ามา
ติดต่อเข้ามา
อ่า
อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมอยู่บ่อยๆว่าถ้าท่านผู้ชมซื้อที่จากทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชเนี่ยท่านผู้ชมต้องการอะไรนะครับ
ครับ
ทางทีมงานก็จะติดต่อให้ท่านครบเลย อย่างรายเนี้ยคุณหนึ่งท่านไว้ใจทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชก็ให้ทีมงานเนี่ยหาเครื่องจักรหาอะไรมาลงเลย
ครับ
ตกลงกัน ให้เรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมฮะเขาขุดเป็นร่องเป็นอะไรเลย
นี่เป็นการตกลงของผู้รับเหมากับทางเจ้าของที่เนาะ
ครับครับคือเราติดต่อให้
แค่นำ
ครับ
เจอกัน
คือเราติดต่อให้แล้วก็เรื่องราคาเนี่ยตกลงกับเจ้าของที่และทางฝ่ายเครื่องจักรนี่ตกลงกันเอง
แล้วเราก็มา
แล้วเราก็จะมาดูแลให้เป็นไปตามความต้องการ ครับ
ดูแลหลังการขายว่างั้นเถอะ
ครับผม เพราะว่าท่านเจ้าของท่านไม่มีเวลา
อ่า
ก็เลยฝากทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชดูแลให้
โอ้กำนันโอ้
นี่กำนันโอ้คุมงานอยู่เลยก็เลยไม่ได้เรียกเขามาร่วมรีวิว
งานอยู่ มีน้ำด้วยมีหา
เนี่ย เห็นไหมพอขุดน้ำพอขุดร่องลงไปแล้วเห็นน้ำเลยเห็นไหมฮะ
เออ
นะครับแล้วดินดีมากเลยท่านผู้ชม
น้ำจะวิบๆเลยนะ
แล้วถ้าเขา ขุดเสร็จเขาเอามะพร้าวมาลงเอาผลไม้มาลงท่านผู้ชมคิดดูสิ ว่ามันคงจะ งดงามขึ้นทันทีละที่ดินแปลงนี้
ใช่ อ่า
นะครับ ท่านผู้ชมลองนึกวาดภาพนะเวลาเราขับรถมาเราเลี้ยวเข้ามาในที่ดินแปลงนี้ เราจะเห็นสวนมะพร้าว
อ่า
นะครับ ข้างในพอเข้าไปอีกหน่อยก็จะเป็นสวนผลไม้ เลยเข้าไปก็จะเป็นบ้านท่านเจ้าของที่
ตรงนี้เป็นถนนเนาะถนน
ครับตรงนี้เป็นทางเข้าตรงกลาง
เนี่ย
ท่านเจ้าของที่จะเอาถนนไว้ตรงกลางเลย
ใหญ่ใหญ่นะผมว่าใหญ่เลยล่ะ
แล้วสองฝั่งจะทำสวนมะพร้าวสำหรับตอนต้นที่นี่นะ มะพร้าวเห็นว่าจะไปเอามะพร้าวน้ำหอมจากบ้านแพ้วมาลง
นั่นนะ เอาว่ามะพร้าวที่นู่นมัน
มันผลผลิตมันดีลูกมันดก
ผลผลิตดี
แล้วต้นไม่สูง มะพร้าวน้ำหอมให้ท่านผู้ชมต้นเตี้ยนิดเดียวมันออกลูกแล้ว
3 ปี 4 ปีก็ได้แล้วเนาะ
ครับได้แล้วแล้วลูกมันเต็มคอเลย
ว่านะ
เนี่ยอีกหน่อยท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าที่ดินแปลงนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าเขาทำสำเร็จแล้วนะท่านผู้ชมผมก็จะมารีวิวเก็บภาพให้ท่านผู้ชมชมอีก
ครับ ดูว่ามันจะสวยขนาดไหน
แต่ว่า เราจะมารีวิวตอนที่ โคกหนองนานี่เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วแล้ว อาจจะมีตอนที่เขาเอาผลหมากรากไม้มาลง
ครับ ให้เป็น ช่วงๆไป
ครับให้เป็นช่วงๆ เพราะว่ามันเราตกลงกับท่านเจ้าของที่ไว้ท่านเจ้าของที่บอกว่ายังไงไงก็ เสร็จแล้วเสร็จโครงการแล้วอะไรแล้วก็มาเยี่ยมมาชมกันบ้าง
มาเที่ยวหากัน
อย่าทิ้งหายไปเพราะนั้นก็เลย บอกท่านผู้ชมไว้ว่าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะว่าถ้าเรามีที่ดินสักแปลงหนึ่งแล้วเราทำเป็นโคกหนอง สวนหรือโคกหนองนาเนี่ย เราจะได้ ผลผลิตขึ้นมายังไงได้ความสุขยังไง
บริเวณนี้จะเป็นที่พักอาศัยนะเนี่ยประมาณนี้นะ
ครับครับบริเวณนี้จะปลูกโรงเก็บของมั่งห้องน้ำมั่งแล้วก็บ้านอยู่อาศัย
ประมาณนี้ ครับ แล้วเลยไปก็จะเป็นสระ
เลยไปจะเป็นสระเก็บน้ำไว้ใช้ไว้นั่งพักผ่อนหรืออะไรก็แล้วแต่
แล้ว ฝั่งขวามือเราก็จะเป็นสระไว้เลี้ยงปลา
ครับผม
อ๋อ
ขวามือนี่จะเป็นบ่อเลี้ยงปลา
อ่า
ถ้าเลี้ยงปลาไม่เรียกสระเรียกบ่อ
อ๋อเรียกบ่อ
ครับ ซึ่งทางท่านเจ้าของที่แปลงเนี้ย เขาเห็นเขาคิดว่าเขาจะเลี้ยงปลาดุกนะ
อ่า
ซึ่งอีกหน่อยแปลงเนี้ยมันจะมีทั้งผลไม้ มีทั้งปลาเลี้ยง
อ่า
นะครับ
อาจจะมีไก่ไข่ด้วยครับว่า
ฮะ
เห็นก็วางแผนเพราะราคาไข่มันก็แพงนะ
ครับ
โอ้โหตอนนี้
ตอนนี้แผงแล้วเกือบ200แล้วท่านผู้ชม <laughs> เนี่ยท่านผู้ชมดูนะฮะ เนี่ยที่เขาจะทำเนี่ยบริเวณนี้เขาจะทำสระน้ำแล้วเป็นสระที่สต็อกน้ำไว้เวลาแล้งไง คือขุดบ่อกว้างไว้สต็อกน้ำไว้ใช้เพราะว่าทางด้านขวามือของผมเนี่ยเขาจะทำเป็นบ่อเลี้ยงปลา
อ่า
เพราะนั้นต่อไปเนี่ยทั้งสวนทั้งบ่อปลาเนี่ยน้ำก็จะไม่ขาด
ครับ
แต่แปลงนี้น้ำจะสมบูรณ์อยู่แล้วเพราะว่าปลายที่ด้านธงเลยนะฮะมันมีลำรางสาธารณะซึ่งมีน้ำอยู่เต็มอยู่แล้ว
เดินยากหน่อยนะลุงมาหา
ครับ
<laughs> เอารถไถมาไถ
ก็เดี๋ยวจะเดินแค่นี้แหละท่านผู้ชม
อ่า
เพราะว่าอันนี้พาท่านผู้ชมมาดูในระยะแรกก่อนว่า แปลงเนี้ยคุณหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของที่เนี่ยเขาไว้ใจทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชเพื่อ ให้ทางเราเนี่ยดูแลการทำโคกหนองนาโมเดลให้สำเร็จ
ใช่
แต่ว่าของคุณหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ มีโคกมีหนองแต่ไม่มีนานะครับเป็นสวนเป็นบ่อปลา
ลมแรงมาก
ซึ่งก็ ทดแทนกันได้ตาม เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็คอยดูผลงานอีกสักไม่เกินสัปดาห์นี้
จบแน่ๆ
ผม จบแน่ๆฮะเสร็จเพราะว่าวันนี้คันล้อมรอบนี้ก็จะเสร็จแล้วล่ะ
<laughs> ไวมาก
ครับ
เขาไม่ได้ทำงานแบบไวแล้วก็ไม่ได้คุณภาพนะ
ครับก็ทำงานดีฮะเนี่ยเขาท่านผู้ชมจะเห็นเขามีการโรยปูนขาวมาเป็นเส้นเลยนะครับคือจะทำอะไรตรงไหนเขาจะโรยปูนขาวเป็นอาณาเขตเลย
อ่า
มันจะได้ตรงตามแบบที่เราออกมา
ใช่ ใช่
เพราะถ้าไม่โรยปูนไม่โรยอะไรขุดไปตามเรื่องตามราวมันก็จะคดจะเคี้ยวมันดูไม่สวยไม่มีมิติ
อืม
เพราะฉะนั้น วันนี้ก็ขอ พาท่านผู้ชมชมเท่านี้ก่อนเพราะว่างานเพิ่งเริ่มในนิดเดียว แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันมีความคืบหน้า เป็นวันต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ใหม่ว่า ตอนนี้งานถึงไหนแล้ว นะครับ สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมชมเพลินๆก่อนเป็นการเริ่มต้นงานของโคกหนองนาโมเดลของตำบลโคกลำพานอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งที่ดินแปลงนี้ เนื้อที่ทั้งหมด5ไร่3งานนะครับก็ท่านผู้ชมก็ชมไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผม อาจจะอัปเดตขึ้นใหม่หรือว่าจะรอให้เสร็จเลย
ก็ได้
ก็ได้นะครับเดี๋ยวดูงานก่อนว่าเขาจะออกมายังไงแต่ถ้าผ่านมาผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
<laughs> ครับ ครับ
สำหรับวันนี้นะครับขออวยพรให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านเลย ของช่องบอยเศรษฐีนคราชจงมีความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา ผม มหาแดงและคุณอึ่งดำดีขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ